ท่านผู้ชมคะปัจจุบันกรมทางหลวงมีการก่อสร้างทางลอดมากขึ้น ซึ่งวิธีการก่อสร้างทางลอดรวมถึงหลักเกณฑ์ในการเลือกสร้าง ระหว่างทางลอดกับสะพานข้ามแยกนั้นต่างกันอย่างไร วันนี้กรมทางหลวงมีคำตอบมาฝากค่ะ สำหรับวิธีการก่อสร้างทางลอดนั้นจะเริ่มจากการสำรวจ วางแนวเส้นทาง และเตรียมพื้นที่ก่อสร้าง จากนั้นจะรื้อย้ายสาธารณูปโภค พร้อมทั้งก่อสร้างผิวจราจรด้านข้าง เพื่อปิดการจราจรบริเวณก่อสร้างแล้วเริ่มสร้างโครงสร้างผนังทางลอด พร้อมทั้งตอกเสาเข็มพื้นทางลอด ต่อมาจะสร้างหลังคาทางลอดบริเวณกลางแยก จากนั้นต้องทำการขุดเปิดและขนย้ายดินเดิมจนทะลุตลอดทางลอด ควบคู่กับการสร้างพื้นทางลอด เมื่อพื้นทางแล้วเสร็จก็จะตกแต่งผนังทางลอด ติดตั้งงานระบบไฟฟ้าส่องสว่าง ระบบระบายน้ำ ระบบระบายอากาศ และขั้นตอนสุดท้ายคือการทาสีตีเส้นจราจร และติดตั้งป้ายจราจร ทั้งนี้มูลค่าการก่อสร้างทางลอดจะสูงกว่าการก่อสร้างสะพานข้ามแยก แต่จะช่วยในเรื่องของการไม่บดบังทัศนียภาพและร้านค้าบริเวณทางแยก ฉะนั้นกรมทางหลวงจะพิจารณาก่อสร้างทางลอด เฉพาะบริเวณที่มีการจราจรหนาแน่นมากเป็นพิเศษ บริเวณที่ส่งผลกระทบต่อการค้าขายของประชาชนเป็นวงกว้าง และทางแยกที่มีโบราณสถานสำคัญ เพื่อจะได้ไม่ไปบดบังทัศนียภาพค่ะ และนี่คือวิธีการก่อสร้างทางลอด และหลักเกณฑ์ในการเลือกก่อสร้างทางลอดที่กรมทางหลวงนำมาฝากค่ะ
ทางหลวงทั่วไทย ปลอดภัยทุกเส้นทาง